สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีอ่าทุกท่านที่อยู่ในที่บูธเดอะมอลล์นะคะ แล้วก็ที่ชมผ่าน Facebook นะคะเดอะมอลล์ไทยแลนด์นะคะ
ไทยแลนด์ครับผม
วันนี้ก็คือเป็นวันที่เราเดอะมอลล์เนี่ยได้เข้ามาร่วมกับกิจกรรมนะคะ กับเป็นอ่าเดอะมอลล์อ่า
กิจกรรมวันพ่อที่บริเวณข้างวัดพระแก้วนะครับ ตรงถนนสนามชัย ในนิทรรศการสิ่งสิ่งที่พ่อฮะ
สิ่งที่พ่อ
สิ่งที่พ่อสิ่งที่พ่อสอน
สานต่อที่พ่อทำนะคะในวันนี้ที่ที่บูธตื่นเต้นมากไม่ใช่อะไรว่าปกตินะจะพูดคล่องตลอดนะแต่มันแบบอ่ะเป็นใครจะไม่ตื่นเต้นถูกไหมคะ
ครับผม
ยืนอยู่แบบโอ้โหนักแสดงมากความสามารถแบบนี้ ก็
เชฟแอน
เชฟเอนั่นเอง ถือว่าถูกต้องนะคะ
ครับเก่งเก่ง
ก็เดี๋ยวนัดกันเป็นทางการนะคะ วันนี้นะคะเดอะมอลล์ก็เข้ามาร่วมพิธีนะคะ สาธิตทำอาหาร แต่ว่าเราสองคนทำหรือเปล่า
ไม่ใช่
ทำครับต้องทำด้วยกัน ช่วยกัน
พูดเลยนะคะว่าถ้าสมมติทำน่าจะไม่ถนัดนะคะ ก็วันนี้เรามีอ่าเป็น Celebrity Chef นะคะเชฟเอ็นทัวเดี๋ยวทวนนะคะ
ร้อย
ตอนนี้หลังจากที่เชฟนะคะนำโปรตีนเนี่ยไป poach ในน้ำมันแล้วเนี่ย
โพสต์เรียบร้อยครับผม
อ่าเรียบร้อย
เชฟก็กำลังที่จะทำน้ำยำนะคะ โดยใส่น้ำตาลดอกมะพร้าวเข้าไป
ใช
ใส่น้ำตาล่เท่าไหร่เอ่ยครับเชฟ
ใน
ใส่น้ำตาลสักหนึ่งช้อนค่ะใครชอบหวานก็ใส่ได้ตั้งแต่ว่าตัวเนี้ยข้อดีของน้ำตาลตัวนี้ก็คือว่าเขาดูดซึมได้น้อยกว่าน้ำ
ถ้าเกิดเป็นอาหารอีสานนะครับก็จะเป็น
อันนี้ก็คล้ายๆนะยำยำใช่ยำยำใช่ไหม ยำยำไวๆ คุณเข้มชอบทานรสจัดไหมคะ
มากครับมากมาก
โอเคพริกแค่นี้พอไหมคะ
ไม่ให้ละคร
ไม่น่าจะพอนะฮะอย่างผมต้องพลิกทั้งสวนครับผม
โอ้เดี๋ยวก็ได้เผ็ดค่ะเผ็ดเผ็ด
นะฮะหมายถึงไปปลูกช่วยเขาอะครับผม
ทานพริกแล้วดีนะจริงๆแล้วอะวิตามินเอเยอะกินแล้วหล่อ
พริก จริงเหรอครับพริกเนี่ยนะ
ค่ะ ลองสักครึ่งตัว
เออไว้ปรุงก่อนดีกว่าครับผม ก็